ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່คนเนาะ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງอี่แต๋นเมืองลาว มื้อนี้อ้ายแตนสิพามารีวิวรถไถนาเดินตาม เป็นของคูโบต้าเนาะ เป็น แซด ที ร้อยซาว แล้วก็เป็นโครงของสยามกาสร้าง เป็นรถเข้ามาใหม่ ซึ่งรถของอ้ายแตนเองก็ซื้อมาจากฝั่งไทยเนาะ ฝั่งไทยข้ามมา ตัวนี้จะเป็นพิเศษแน่เนาะ เพราะว่าจะเป็นตัวโครงของเป็นคาดคู่ตัวนี้ โดนๆจะมีมาเทื่อหนึ่ง จะเป็นคาดคู่เนาะ เข้าเลขแบบรถใหญ่เราเลย ตัวนี้ คาดคู่ นี่พี่น้อง แต่ว่าไผบ่ดึงก็จะยากแหน่หน่อยหนึ่ง ตัวนี้ ระบบเลขก็ได้อยู่สี่เลขพี่น้อง เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขถอย ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นคาดมัน ถึงว่าจะเป็นรถมือสองแต่โครงเคงก็ยังสมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็จะแตกเนาะ ขนส่งเพิ่นเอามาแล้วเพิ่นเฮ็ดแตก เป็นโครงเป็นหยังบ่ซึมเด้อพี่น้อง บ่ซึมบ่ซึมบ่ซึมบ่รั่วบ่ได ขี้ตมก็ยังติดมาอยู่ ตอนแม่นรังหนูติบ่ รังอิหยังอยู่นะ ตัวนี้ก็เป็นรังปลวกบ่ รังขี้แมงหยอด รังขี้แมงหยอดก็ยังมีอยู่ ยางก็ยังใช้งานได้อยู่พี่น้อง ยางยังหนาอยู่เดะ โอ้ ยังเป็นนิ้วพู้นเดะยางก็ดาย กำเดียวก็ก็จะใช้งานได้ปกติเนาะ กำล็อกกำเดียวก็ใช้งานได้ปกติ อ่าสำหรับโครงก็ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะสำหรับรายละเอียดโครงก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้บ่าวไซสิพามา เบิ่งตัวเครื่อง เนาะเป็นตัวเครื่อง ของ แซด ที นี้ สำหรับผิวเผินภายนอกเนาะสีสันก็ยังยังงามอยู่ยังงามอยู่ถือว่าใช้ได้อยู่ ตัวนี้จะเป็นรอยบุ้มจากการขนส่งเนาะ พนักงานเพิ่นขนส่งข้ามฝั่งไทยมาเพิ่นบ่ระมัดระวังเนาะ ระมัดระวังให้ก็ มีรอยแป้วไปหน่อยหนึ่ง มาสำหรับ ข้างในเนาะ บ่าวแผนสิเปิดให้เบิ่ง อ่า ตัวนี้เป็นถังน้ำมันเนาะ เป็นดีเซลเนาะสี่จังหวะหนึ่งสูบนอน ระบายอากาศด้วยน้ำเนาะ ตัวนี้จะเป็นถังน้ำ นะ ตัวนี้ก็จะเปื้อนๆเนาะ มาเดิมๆพี่น้องเอ้ย อ่าตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมัน เอาตัวนี้ใส่น้ำมันได้อยู่ สิบ สิบลิตรปลายไหมสิบลิตรครึ่งพู้นแหละ สำหรับถังน้ำมันนี้ถือว่าเป็น ขนาดใหญ่ได้ ตัวนี้สติกเกอร์จะเพิ่น บ่มีมาให้เนาะบ่มีมานำตัวรถมา สติกเกอร์เนาะ ตาไฟก็จะเป็น แอล อี ดี เนาะ อ่าเบิ่ง ตัวนี้ใส่สายพานอยู่ เจ็ดสิบแปดเนาะเบอร์เจ็ดสิบแปดตัวนี้ ลม บูเรก็จะก็จะมีห้อยหวาย หวายน้อยหนึ่งเนาะ หวายน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขนส่งเพิ่นเฮ็ดขนส่งเพิ่นเฮ็ดของเฮาคักหลายมารอบนี้ ตัวนี้ก็หวายไปอีก มาเบิ่งตัวจักรพี่น้องมาเบิ่งตัวจักรบัดนี้ อ่ารหัสจักรเนาะเป็น แซด ที หนึ่งร้อยซาว ซาว ถือว่ายังใหม่ๆอยู่เด้อพี่น้อง ยังใหม่ๆเอี่ยมๆบาร์โค้ดก็ยังยังอยู่ สติกกงสติกเกอร์ ยังยังใหม่เอี่ยมอยู่แหม ใหม่ๆเอี่ยมๆพี่น้องเอ้ย อ่ะเฮาสิมาเบิ่งน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องว่า มันยังเหลือหลายบ่พี่น้องโอ้มันแน่นแท้พี่น้อง อุ๊บโอ้ เห็นบ่พี่น้อง ใกล้ขีดไหมพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแตนสิ เช็กเบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่ง บ่ว่าพี่น้องเห็นบ่เนาะ จักมันเหนิงเนาะพี่น้องเนาะขาค้ำมันบ่ดีจักมันเหนิงๆหน่อยหนึ่งแล้ว น้ำมันเครื่องมันจะ มากองอยู่นี่ได้ ถือว่าเป็นเกณฑ์ปกติเนาะส่ำนี้ จะเป็นตัวปล่อยตัวปล่อยน้ำมันเครื่องพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเร่งเนาะ ตัวนี้เปิดตา เปิดตาปิดตา มามีตัวใดอีกเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อกรอง กรองเอาไว้เสียเนาะ ก็สิมีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับ เครื่องจักรมันเนาะ เดี๋ยวบ่าวแตนสิ ติดจักรให้ฟังเสียงเนาะ ติดจักรให้ฟังเสียงคักๆเบิ่ง
เนาะรถทางหาดมีหลายคันเนาะ คันงามๆฟังเสียง
ของเล็ง ของเล็งเขาคือบ่มีเนาะของเล็งบ่ได้ใส่ของเล็งเลยพี่น้องเอ้ย เอาบักม่วงยัดใส่ก่อนซะ
<laughs> สายคันเร่งยังบ่ได้ใส่
ใส่คันเล็งไว้ใส่
นี่จะเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะ ใช่เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟ
ตรงตาพี่น้องตามัน ตามันใส่งานได้พี่น้อง
จะเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะไฟงามๆเลย
นะ ไป
ขาดจะเป็นขาดคูเนาะ
เลขสองพี่น้อง
ฮะ จะลองเหล็กสอง ลองเหล็กสามมาก่อน สวยงาม
อ่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับรายละเอียดกะ อ่าฟังเสียงจากประดะกะ สำหรับพี่น้องเอ้ยความมวลความหยัง โอ้แต่ว่าเกียร์นี่เขาง่ายแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่สบายเกียร์นี่ คักหลายคักหลายตัวนี้ ขับสบายพี่น้องเสียงม่วนเสียงนิ่ม มา ถามว่าถ้าซื้อ รถคันนี้ได้หยังแหน่เนาะ ได้หยังแหน่อุปกรณ์มันมา นี่ได้พี่น้อง เป็นหนึ่งได้ก็คือเป็น ไถเนาะเป็นไถ เป็นไถให้แล้วก็ตีนเด็ก ตีนเด็กก็มีให้เนาะ แล้วก็คาดตีนเด็กขาดไถเนาะ ก็ยังมีหลายอยู่ นอกจากนั้นก็ยังมีเพิ่นเนาะ สำหรับตีนเด็กลูกค้า มาอยากเลือกเบิ่งตัวใดก็ มีหลายอันให้เลือกพี่น้อง มีหลายอันให้เลือกอยู่เด้อ สำหรับตีนบ่มักบ่มักตีนมือมือสองบ่มักตีนมือสองนี่ ก็มีตีนมือหนึ่งตีนมือหนึ่งให้พี่น้อง นี่ตีนมือหนึ่งให้ กับสั่งมือหนึ่ง ใหม่ๆให้ไปเลย นี่ อยากเอาอะไรได้ตีนมือหนึ่ง หรือว่าอยากได้ตีนมือสองคือกันก็มีให้ นี่ตีนมือสองก็เลือกเอา พี่น้องเลือกเอาตาม อัตยาศัยได้ มา นอกจากนั้นก็ยังมีเป็น เป็นเผาเนาะเป็นเผาเป็นเผาม็อกพี่น้องเลย เผาม็อกกับตีนดังมัน ก็มีอยู่ให้เลือก อ่ะนี่ก็มีให้เลือกลืม มีให้เลือกเติมเนาะ มีให้เลือกแบบจุใจ อ่าสำหรับราคาของ ไอ้ แซด ที ร้อยซาวเฮานี่เนาะก็ บ่แพงพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเทียบใส่ จักใหม่ๆจังซี่พี่น้อง ราคาก็ สามสิบห้าล้านสามสิบห้าล้านกีบพี่น้องตกเป็นเงินบาทก็ เจ็ดหมื่นถ้วนพี่น้องเอ้ย เจ็ดหมื่นถ้วนเด้อตกเป็นเงินบาทเนาะ สำหรับไผที่อยากหา รถมือสองคุณภาพดี ก็ติดต่อทางทางเฮาได้เนาะติดต่อทางเฮาได้
ขึ้นเบอร์โทร
อ่า เฮาสิขึ้นเบอร์โทรไว้อยู่ ใต้คลิปเนาะ หรือว่าปิดคลิปเฮาจะขึ้นเบอร์โทรไว้หยังให้ อ่าบ้านบ้านเฮาแม่นอยู่อยู่จอมมณีเนาะอยู่บ้านจอมมณี อยู่แถวๆโรงหมอร้อยห้าสิบเตียง พี่น้อง เมืองไชเศรษฐานครหลวงเด้อไกลไปไกลมาก็มาแวะแหน่ ติดต่อหาก่อนได้ด่ะเพราะว่าเขาทางฮอมันอยากเลิก อ่ะสำหรับคลิปเฮากะเบิดส่ำนี้เลยพี่น้องเอ้ย การรีวิวคร่าวๆให้เบิ่งอ่ะก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปอ่ะ
รีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆ
สำหรับส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ